อันที่สามชื่อว่าไม่รักสมบัติของตัวเองมีสมบัติก็ หาเงินหาทองได้มาก็เอาไปกินเอาไปปนเปื้อ กับเพื่อนกับสุรายาเมา กับอะไรต่างๆไปหมดเลยนะครับชื่อว่าไม่รักสมบัติของตัวเองที่หามาได้จริงอยู่ว่าตัวเองหามาได้แต่ว่า ไม่ไม่เก็บหอมรอมริบมันก็เสื่อมได้ก็หมดได้นะครับ อันที่สี่เป็นที่ระแวงของคนทั้งหลาย คนที่ชอบเที่ยวกลางคืนเนี่ย ชาวบ้านชาวเมืองก็จะระแวงอย่างเช่น ไปเที่ยวกลางคืนกลับมา เกิดเหตุการณ์ เหตุการณ์ร้ายเกิดอุบัติเหตุบ้างละเกิด มีการ ฆ่าฟันกันตายบ้าง หรือว่ามีของหายบ้าง ก็ไปดูกล้องกลางคืนอ๋อเห็นมอเตอร์ไซค์เห็นรถคนนี้ผ่าน ในสถานที่เกิดเหตุนั้นพอดี ก็จะหาว่าเราเนี่ยเป็นคนต้นเป็นคนลักขโมยบ้างเป็นคนฆ่าคนบ้างแล้วหนีมา อย่างนี้นะครับ พอดีบังเอิญเนี่ยเราผ่านตรงนั้นพอดีอย่างเงี้ยเราไม่ได้ทำหรอกแต่ว่าเขาเราก็จะเป็นที่หวาดระแวงของของของชาวบ้าน มันจะไปลักเล็กขโมยน้อยมันจะไปอะไรยังไงไหมก็ก็ไม่มีใครรู้ได้หรอก นั้น ก็ถูกเหมารวมว่า ถูกเป็นที่ระแวงของชาวบ้านไปเลยนะครับ ถึงจะเป็นคนดีขนาดไหนเนี่ย ไปเดินกลางค่ำกลางคืน อยู่ตามถนนหนทางอยู่ตาม ที่ชุมชนต่างๆนี่ เขาก็ระแวงทั้งนั้นแหละครับเพราะไปไม่ถูกเวลา จะมาดีอะไรขนาดนี้เดิน คนดีอะไรมายืนอยู่กลาง มา มากลางคืนมามาเที่ยวทำอะไรกลางคืน นะก็บอกผมเป็นคนดีผม อย่างนั้นอย่างนี้ก็ ก็ว่าไม่ได้เขาฟังเขาฟังไม่ขึ้นนะถ้าเป็นคนดีแล้วไปทำไมกลางคืนไปทำอะไร นะฮะไปอยู่ในที่สถานที่ลับๆล่อๆบ้างละไปอยู่ในสถานที่มีผู้คนแออัดบ้างละนะครับ ก็จะเป็นที่ระแวงสงสัยของชาวบ้าน ต่อมาข้อที่ห้ามักถูกใส่ความ เวลาก็มีเรื่องมีราวอะไรก็จะใส่ความเราก่อนแหละเพราะว่า เอ่อเพราะเราชอบไปเที่ยวกลางคืนเขาของหายเขาก็ชี้มานี่เลยไอ้นี่แหละมึง น่าจะเป็นคนนี้แหละเขาระแวงสงสัยเรามาเขาก็ใส่ความมาถึงเราด้วย นะ ข้อที่หกเป็นที่มาของเรื่องเดือดร้อนเป็นอันมากนะเรื่องเดือดร้อนทั้งหลาย ทั้งภายนอกภายใน นะไปเที่ยวกลางคืนก็ไปหาเรื่องหาราวชาวบ้านชาวบ้าน นะกลับมาบ้านก็ นำเรื่องเดือดร้อน ที่อยู่ข้างนอกเข้ามาในบ้าน เอามาฟังใหม่ฟังใหม่ของชุดที่ไปเข้าห้องน้ำมา เที่ยวกลางคืนมีโทษหกอย่างครับเนนอาชีครับ หนึ่งไม่รักตัวเองสองไม่รักลูกเมียสามไม่รักสมบัติของตัวเองที่หามาได้สี่เป็นที่ระแวงสงสัยของคนทั้งหลาย ห้า มักจะถูกใส่ความหกเป็นที่มาของเรื่องเรื่องเรื่องเดือดร้อนทั้งหลาย นะ นะครับ อย่างนี้เรียกว่า เที่ยวกลางคืนมีโทษหกอย่างกับต่อไป
แรงยังไงครับ
เป็นที่ระแวงสงสัยอย่างเช่น ถ้าของหายเขาระแวงไปที่คนที่เที่ยวกลางคืนก่อนแหละ นะคนที่เขานอนตั้งแต่หัวค่ำเขาใครจะไประแวงมันอยู่นอนอยู่ในบ้าน นะคนที่เตะเตะอยู่ในซอย ที่มอเตอร์ไซค์แป้นไปแป้นมาเข้าร้านเหล้าออกร้านอะไรต่างๆนะของหาย ของบ้านไหนหายเขาก็ระแวงคนที่พวก
ที่ผ่านหน้าบ้าน
ที่ชอบเที่ยวกลางคืนนั่นแหละชอบที่พวกไม่นอนนั่นแหละ <laughs> นะ
แล้วเขาทำงานดึกแล้วเขาแบบไปหาอะไรกิน หน้าปากซอยอ่ะแล้วเขาก็โดนใส่ความ
อ่าก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเพราะเราถ้าเราไม่ได้ทำแต่ว่าพูดถึงว่าไอ้พวกนี้เขาไปเที่ยวกลางคืน คนที่ทำงานดึกเลิกงานมาดึกก็ไปหาอะไรกินก่อนนอนก็ไม่ว่าอะไรแต่ นะฮะแต่พูดถึงว่าคนที่ก็ไปเที่ยวกลางคืนมา คนที่ชอบเที่ยวกลางคืนก็จะมีเกิดความระแวงอย่างนี้ นะครับเที่ยวกลางคืนเงินเงินหมดก็ไปขโมย ของคนอื่นไปขายแล้วก็ไป โอ้เรื่องมัน หลายอย่างที่จะตามมาจากการเที่ยวกลางคืนนะครับ
ก็คือการ
อ่ะต่อไปนะครับอันที่สามจ้องดูการละเล่น จ้องดูการละเล่น
มันก็ไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้น
ก็ไม่ได้รุนแรงแต่ว่ามันเป็นเหตุของการเสื่อมทรัพย์การเสียทรัพย์ นะครับ ไม่ได้รุนแรงถึงตายถึงติดคุกติดตารางแต่ว่า เขาเพ่งเล็งเราเวลาเขาเกิดเรื่องร้ายต่างๆอันนี้มันฆ่าคนมาหรือเปล่าเขาจับกล้องวงจรปิดดูเอารถมันผ่านตรงนี้พอดีสถานที่เกิดเหตุพอดีเขาก็ว่าเราก่อนนั่นแหละเขาก็พุ่งพุ่งเป้ามาที่เราก่อนเพราะว่าเราผ่านมาสถานที่เกิดเหตุพอดี
ทำตัวเป็นคนดีไง
คนดีก็แล้วแต่แต่ว่าเราไปในเวลาที่ไม่ควรไปกลางคืนนะ เป็นกลางเวลาจริงๆเนี่ย ถ้าไม่นับถึงคนทำงานกลางคืนทำงานโรงงานกลางคืนเนี่ย ปกติกลางคืนเป็นเวลานอนของมนุษย์นะครับ
แม่ผมกลับตีหนึ่ง
ของ เป็นเวลานอนของมนุษย์ของสัตว์ทั้งหลายนะครับ
แล้วปลาหลับไหม
แต่บางบางมีมีสัตว์บางตัวหากินกลางคืนก็มีแต่มีน้อยแต่โดยมากเนี่ย ไม่ว่าจะคนจะสัตว์นะครับนอนกลางคืนเท่านั้นแหละ เห็นหมาเห็นแมวไหมก็ เห็นสัตว์อะไรไหมที่ กลางวันเขาหากินนกก็เหมือนกันกลางคืนกลางวันก็หากิน กลางคืนก็นอนเข้าหลังนอน
จริงเหรอครับ
นะ
ทำไมนกฮูก
ก็มีบางบางนกที่หากินกลางคืน
ทำไมนกฮูกมันนอนกลางวันวะ
นะ เอามันหากินกลางคืนก็นอนกลางวัน ครับนกฮูกหากินกลางคืน มนุษย์ก็เหมือนกันมนุษย์ก็หากินโดยปกติเนี่ยหากินกลางกลางวันนะครับแล้วก็นอนกลางคืน
ไม่ผมตีผมตี
อันนั้นเป็นเป็นเป็นอ่า
การงาน
เป็นการงานเป็นงานที่สมัยใหม่เขาต้องทำงาน หามรุ่งหามค่ำ ถึงจะได้ผลผลิตนะครับ
แต่ไม่ผมเห็นคนอื่นเขานอนกลางวันแล้วเขาตื่นมาตอน บ่ายสามแล้วเขาก็ แบบไปทำอย่างอื่นทำมาหากินเสร็จแล้วเขาก็กลับมานอนตอนกลางคืน
มาดูข้อที่สาม จ้องจะดูการละเล่น จ้องดูการละเล่นเนี่ยมีโทษหกอย่าง หมายถึงว่า ได้ยินเขาประกาศงาน อะไรล่ะ งานคอนเสิร์ต งานลิเกหมอลำ นะไปทุกที นะ จ้องดูการละเล่นมีโทษหกอย่างหนึ่ง มีการเต้นรำที่ไหนก็ไปที่นั่น สอง มีการขับร้องที่ไหนก็ไปที่นั่น มีการดีดสีตีเป่าคือดนตรีเนาะคอนเสิร์ตเป็นต้นเนี่ย มีดีดสีตีเป่าที่ไหนก็ไปที่นั่น มีขับเสภาขับเสภานี่มันสมัยนี้ไม่ไม่ไม่มีแล้วแหละ นะครับขับเสภาเป็นขับกล่อม ขับทำนอง เอา สิ่งที่ไปเห็นไปเจอมาก็มาเรียบเรียงเป็นช่วงท่าทำนองให้มันเหมาะคล้องจองกัน แล้วก็มามาขับเป็นเป็นเป็นการละเล่นนะครับเป็นการละเล่น นะสมัยก่อนมีเพลงขับมีเสภามีขับเพลงฉ่อยเพลงลำตัดพวกนี้ฮะ พวกคนไม่เคยได้ยินหรอก
การเล่นของไทยใช่ไหม
ครับครับครับการเล่นสมัยเก่า
เขาเรียกว่าอะไรของภาคใต้
เล่นฉ่อย ร้องฉ่อยร้องลำตัด นะครับพวกขับเสภา นะครับลิเกหมอลำเป็นต้นแหละนะครับนี่ก็คือการละเล่น นะครับ นะมันขับเสภาที่ไหนไปที่นั่นมีเพลงที่ไหนไปที่นั่นมีเถิดเทิง มีแท่งเถิดเทิงก็ต้องมี มัมบ่ <laughs> เออ เถิดเทิงหมายความว่า
ตลก
การ ขับร้องประโคมดนตรีนั่นแหละครับนะการเล่นการบันเทิงต่างๆนะฮะ อันนี้ก็ก็จัดอยู่ในการละเล่นนะครับเถิดเทิงที่ไหนไปที่นั่น นะ
ใครจะไปอยากแต่งงานเล่น
อ่ามันก็คนชอบดูชอบเล่นมันก็มีนะครับชอบกินแล้วก็ไปชอบเที่ยวเต้นรำเฮฮา การงานไม่ทำหรอก การงานการงานไม่ทำให้ไปทำงานก็ เกียจคร้าน นะครับไม่อยากทำงานบ่นนู่นบ่นนี่ เพราะ เป็นคนเกียจคร้าน
การ
ต่อไปไม่เว้นการพนัน มีโทษหกอย่างเมื่อชนะก็ย่อมก่อเวร นะเมื่อชนะเนี่ย ก่อเวรยังไงเนาะชนะแล้วคนชนะคนอื่นแล้วทำไมถึงชื่อว่าก่อเวร นะคนอื่นจะมาเอาคืนนั่นเองครับ นะบางทีเจ้ามือ โดนปล้นก็มี <laughs> นะ
เราชนะเขาแล้วเขาแบบ
อันที่สองเมื่อเมื่อแพ้ย่อมเสียดายทรัพย์คนแพ้ก็เสียดายทรัพย์ อันที่สามเนี่ย
สัตว์มา
ทรัพย์ย่อมฉิบหาย
คือ
นะครับเอาก็
คือคือคือ
ทรัพย์สินเงินทอง
คือมันไปหมดแล้วอะคือไปหมดแล้วอะ
เสียหมดอ่ะเอาไปจำนำหมดอ่ะ นะเขากิน ไอ้เสียไป หนึ่งหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเฮ้ยจะเอาคืนตามเอาคืนเล่นไปเล่นมา หมด เอาเอาสร้อยเอาคอสร้อยทองสร้อยอะไรไปจำ โทรศัพท์ไปจำรถจำนำ นะ หนักเข้าก็ไปเอาโฉนดที่ดินของบ้านตัวเองมาจำนำอ่า
ไม่เหลืออะไรสักอย่าง
ไปเอาที่ดินนู่นนี่นั่นไปยืมคนนั้นคนนี้มา ไปใช้หนี้เขาหรือว่าจะไปเล่นคืนนะนะวันนี้สมมติว่าวันนี้สมมติ เล่นเล่นวันนี้หมดล้านหนึ่ง พรุ่งนี้ก็เลยกลับบ้านไป ขายที่ดินไปขายมอเตอร์ไซค์ไปขายรถยนต์ขายบงขายบ้าน เอามาที่จะไปเล่นเอาคืน นะ
ครับแล้วก็สี
เล่นไปอีกเสียหมดอีกนะ
ง่ายๆครับ ภาษาง่ายๆเลยนะครับ คือสมมุติเรามีตังค์สองล้านเราก็แค่เล่นไปทีละหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนไปเรื่อยๆ
หนึ่งแสนมันหมดหมดไปเรื่อยๆไม่ได้คืนมาทั้งทีทีนี้
ไม่เผื่อมีโอกาสงัดขึ้น
มันไม่มีโอกาสคนเล่นการพนันเนี่ยไม่มีใครรวยหรอกไม่มีใครรวยเพราะการพนัน
ถูกครับถูกหวยถูกหวย
ฉะนั้นการพนันเนี่ยก็บอกว่า ทรัพย์ย่อมฉิบหายก็เพราะว่า เล่นแล้วเสียแล้วจะตามคืนตามคืนแล้วยิ่งเล่นยิ่งเสียครับ จำนำหมดทุกอย่างเลยขายหมดทุกอย่าง จนสุดท้ายเหลือแต่ ไม่จำไม่ถอดจำคือกกน
ดีที่สุดแล้วคือเสียปุ๊บไม่ต้องเล่นต่อเลย
<laughs> เสื้อตัวละหมื่นตัวละแสนเนี่ยซื้อมาเนี่ยถอดขาย เออเหลือแต่กกนนั่นแหละ
อาจารย์ อาจารย์ ได้สองร้อย คิดดีๆเลยนะครับง่ายๆทำงานสุจริตเถอะเอ้ยถึงไม่ก็ถูกหวย
ก็นั่นแหละเขาไม่ทำงานสุจริตเขาชอบการพนันบางคนมันชอบไม่เหมือนกันนะครับชอบก็ชอบชอบเล่นการพนัน
หวยเป็นทางเดียวที่สามารถจะรวยได้
นะ เขาบอกว่ามันจะมันจะรวยเพราะเพราะไอ้เนี่ย
เพราะหวย
เพราะหวยเพราะเอ่อการพนันเนี่ยเขาก็เลยจริงๆก็ไม่ไม่รวยนะครับมีแต่เสีย
แต่สุดท้ายโดนหวยกิน
นะครับ นะ
บางครั้ง
อ่ะมาดูมาดูข้อที่สาม ทรัพย์ย่อมฉิบหายนะครับข้อที่สี่ไม่มีใครเชื่อถือถ้อยคำ คนติดการพนันเนี่ย มาพูดกับเรามาคุยกับเราเนี่ยเราจะเชื่อถ้อยคำนั้นไหมฮะ
ไม่ครับ
เน่น
เขาบอกว่าเฮ้ยจริง แค่กันเยอะแต่ว่าผมก็ไม่เชื่อ
ไม่มีใครเชื่อถ้อยคำของคนติดการพนันนะครับมาพูดยังไงมาก็ไม่เขาไม่เชื่อละ
ผมไม่ชอบการ
นะครับ
การพนันเลย
อันที่ห้าเป็นที่หมิ่นประมาทของเพื่อนนะครับเป็นที่ดูถูกหมิ่นประมาทถูกเพื่อนพ้อง ดูหมิ่นดูแคลนเอาเพราะเป็นคน ติดการพนันนี่นะครับก็ถูกหมิ่นประมาทก็ดีแล้ว <laughs> ถูกแล้วนี่ นะคุณไปติดการพนันนะก็เพื่อนเพื่อนเขาไม่ชอบ นะญาติสนิทมิตรสหายครอบครัวไม่ชอบก็ดูหมิ่นหมิ่นประมาทของเพื่อน นะครับ อันที่หกไม่มีใครประสงค์จะแต่งงานด้วย คนติดการพนันโอ้ยแต่งไปก็จะไปกินอะไรล่ะ นะพากันกินเกลือแล้วนะครับ
ผักน้ำปลา
ข้าวคลุกน้ำปลา
เออชีวิตจริงยังไม่มีเลย
ไม่มีหนทางเจริญนะนะครับไม่มีใครอยากจะมาจมหัวจมท้ายกับคนติดการพนัน นะ เอาต่อไป มั่วสุมมิตรชั่วคือคบมิตรชั่ว นะคบเพื่อนชั่ว คบเพื่อนชั่วชั่วนี่มีโทษหกอย่าง หนึ่ง
เราจะช่วย
เราก็จะกลายเป็น ทำให้เป็นนักเลงการพนันเขาชวนไปเป็น เขาเพื่อนชวนเพื่อนชวนชั่วชวนเราไป ยิ่งเขาติดการพนันอยู่แล้วเนี่ยเราไปคบกับเขาเขาก็ชวนเราไป ชวนเราไปเล่น เพื่อเพื่อเราจะยืมเงินเพื่อนบ้าง
ขอโทษนะฉันขา ไม่ได้ละ
ทำให้เป็นนักเลงการพนันสองทำให้เป็นนักเลงเจ้าชู้นะคบเพื่อนชั่วเนี่ยเขาก็ไป มันเจ้าชู้อยู่แล้วก็พาเราไปเจ้าชู้อยู่แหละไป คบภรรยาชาวบ้านลูกชาวบ้าน แต่โอ้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้นะครับ
ผมเชื่อ
ทำให้เป็นนักเลงเจ้าชู้ สามทำให้เป็นนักเลงสุรานักเลงเหล้า สี่ทำให้เป็นนักเลงนักลวงของปลอม เอาของปลอมมาขายหลอกลวงนะครับ พวกต้มตุ๋น นะหลอกลวงต้มตุ๋น ห้าทำให้เป็นนัก นักหลอกอ๋อนี่นี่นักลวงของปลอมไอ้สี่นี่นักลวงของปลอม ห้าเป็นนักหลอกต้มตุ๋น นักหลอกนักต้ม ลวงของปลอมก็คือ เอาอะไรนะมาขายอ่ะเอาของปลอมมาขายอ่ะ
พระปลอม
<laughs> เอาพระปลอมนาฬิกาปลอมหรือ มาลวงว่าเป็นของจริง จริงๆมันของปลอม
Robux ผมถ้าเขาขาย Robux ปลอมผมอะ
อันที่ห้าทำให้เป็นนักหลอกนักต้มอันที่หกทำให้เป็นนักเลงหัวไม้ รู้จักไหมนักเลงหัวไม้ อ่านักเลงตีรันฟันแทงนี่แหละ เรียกว่านักเลงหัวไม้ นะครับ นี่ก็ เป็นเป็นเหตุมาจากเหตุมาจากคบมิตรชั่วนั่นเอง นะคบมิตรชั่วแล้วก็จะกลายเป็น คนชั่วไปกับเขาด้วย เหมือน อุปมาเหมือน ต้นไม้ก็ยังมี ต้นไม้ขนาดปลูกใกล้กันนะครับต้นหนึ่งเป็นต้นต้นสะเดาครับ ต้นหนึ่งเป็นต้นมะขามหวาน ปลูกใกล้กันฮะ มันแย่งสารอาหารกันยังไงไม่รู้แต่ว่ารากมันเกี่ยวพันกันข้างล่าง นะต้นขมก็กลายเป็นหวานต้นหวานกลายเป็นต้นขม มะขามกลายเป็นมะขามขมไปเลยครับมะขามหวานเนี่ย แต่สะเดาเนี่ยสะเดาไม่หวานนะครับทีนี้ สะเดาก็คือสะเดานั่นแหละคือสะเดามันมันขมกว่า นะมันกบมันกบมะขาม มะขามกลายเป็นมะขามขม <laughs> มะขามเปรี้ยวไป อย่างนี้เรียกว่าแม้แต่ต้นไม้ยังยัง ยังเปลี่ยนกันได้อย่างนี้เลยเพราะมันใกล้ชิดกัน การคบมิตรชั่วก็เหมือนกัน นะมันสนิทชิดเชื้อกันอย่างนั้น มีเรื่องเล่าตัวอย่างหนึ่งครับสามเณร นะตั้งใจฟังครับเรื่องเล่าว่าการคบมิตรชั่วเนี่ย มีลูกเศรษฐีคนหนึ่ง เอาฟังฟัง มีลูกเศรษฐีคนหนึ่ง โตขึ้นมาไม่เล่าเรียนหนังสือ พ่อก็คิดว่า พ่อแม่คิดว่า ลูกเราถ้าไปเรียนหนังสือเนี่ย จับปากกาเขียนหนังสือครับ มือมันจะเก็บ พวกเราเคยจับปากกาแล้วมือด้านไหมเขียนหนังสือเยอะ พระอาจารย์เคยมือมือมือเก็บไปเลยเพราะ
ผมได้เลยนะ
นะมือเก็บมือด้านไปเลยนะครับ ฉะนั้นแม่ก็บอกว่าถ้าไปเรียนหนังสือกลัวลูกเก็บมือ นะก็เลยไม่ให้เรียนอยู่บ้านนี่แหละเดี๋ยวแม่แม่รวยพ่อแม่รวยไงไม่ให้เรียนหนังสือ
ก็ใส่ถุงมือสิ
นะทีนี้ต่อมาบอกว่าเอ้า ได้ไปเรียนการ เลขาคณิต การบวกลบคูณหาร คือสมัยก่อนมันจะมีลูกเต๋าไอ้ลูกลูกคิด นะหรือว่าลูกกันนับมือเนี่ยฮะนับนับมือเพื่อเพื่อบวกลบคูณหารก็กลัวลูกเจ็บมือนะไปขีดเขียนไอ้ขีดลูกคิดเนี่ยแต๊ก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 นะ นะ เรียกว่าการนับมือหนึ่งสองสามสี่ห้าบวกลบคูณหารกลัวลูกเจ็บมืออีกเอ้าก็เลยไม่ให้เรียนอีก
แสดงว่าหยิบช้อนก็กลัวลูกเจ็บมือ
ใช่หยิบช้อนก็กลัวลูกเจ็บมือ
เขาเรียกว่ารักลูกจนเกิน
ก็เลยป้อนป้อนข้าวลูกซะเลย
รักลูกจนเกิน
<laughs> ก็รักลูกเกินไปถูกแล้วถูกแล้วทีนี้ ไม่ให้ลูกเล่าเรียนศึกษาเล่าเรียนเลย
โง่สิครับ
ทีนี้ โตขึ้นมาก็ไม่ได้เรียนไม่ได้ทำงานแต่ว่าใช้สอยผลาญเงินของพ่อแม่อย่างเดียวเลยเพราะว่าไม่ไม่เรียนแล้วก็ไม่มีวิชาความรู้ไง นะไปทำงานที่ไหนเขาก็ไม่เอามันไม่มีวิชาความรู้ก็อยู่บ้านกับพ่อแม่ ผลาญเงินของพ่อแม่ไปวันๆเพราะลูกเป็นคนรวย นะครับพ่อแม่เป็นคนรวย ต่อมาครับ พ่อแม่ตายลง ทรัพย์สมบัติทั้งหมดก็ตกเป็นของลูกคนนี้คนเดียว นะ ไปตกกับคนที่ ไม่เล่าเรียนหนังสือ เมื่อไม่เล่าเรียนหนังสือ ก็ใช้เงินของตัวเองมรดกของตัวเองหมดเลย ดันไปคบคนชั่วอีกทีนี้มันมีคนชั่วพวกนักเลงสุรา นักเลงสุราว่า พอดีไปเจอกัน ก็เลยชวนมากินเหล้า ไปนั่งนั่งกินเหล้าที่ร้านด้วยกันนะร้านเหล้า แล้วก็พวกนี้ก็เลยเฮ้ยเฮ้ยลูกเศรษฐีมานี่หว่า ลูกเศรษฐีมาเราเราไปตีสนิทไหมเผื่อเราจะได้กินเหล้ากับเขาบ้าง กินเหล้าฟรีนะฮะไอ้ลูกเศรษฐีจะได้เลี้ยงเนี่ยฮะ นะเราไปตีสนิท ไปตีสนิทก็ สนิทจริงๆฮะ พอ ไอ้ไอ้ลูกเศรษฐีก็ก็อยากมีเพื่อนอยู่แล้วไง พอพวกนักเลงสุราไปตีสนิทก็สนิทสนมกัน กินสุรายาเมาเลี้ยงโอ้ยวัน กินลันวันละเป็นล้านก็มีที่ที่ผมว่าเนี่ย กินแล้วเป็นหมื่นเป็นล้านเลย นี้ทรัพย์สินที่ที่มีอยู่เนี่ย คือมันกินทุกวันเริ่มติดเหล้าแล้วไอ้ลูกชายคนเนี้ย ลูกเศรษฐีเริ่มติดเหล้าแล้ว
ติดยา
เดินติดเหล้า ติดเหล้าติดเป็นนักเลงนู่นนี่นั่น เริ่มเริ่มเริ่มแล้วลายเริ่มออกเพราะคบมิตรชั่วแล้ว ทีนี้
แต่ติดยา
เงินหมดครับ นะเงินหมด อ๋อลืมเล่าไป เขามีเมียอยู่คนหนึ่งเมียก็รวยเหมือนกัน แต่ว่า ไอ้นายคนนี้ก็ใช้เงินของส่วนของเมียก็หมด คือกินเหล้าเมายาหมด ไปใช้เงินของเขาหมดของตัวเองก็หมด เนี่ยทีนี้ก็กลายเป็นคนจน นะเมียก็ทิ้งไปเลยละบัดนี้เนี่ยนะเมียทิ้งไปเลย
วายโดนเมียทิ้ง
นะ ทีนี้ จนลงไม่มีอะไรจะกินแต่เพื่อนเพื่อนยังคบกันอยู่นะไอ้พวกคนชั่วๆกันก็ยังคบกันอยู่ ก็เลยเพื่อนก็เลยชวนไปว่า วันนี้เราไม่มีเงินกินเหล้านะ เนี่ยไม่มีเงินกินเหล้าไม่มีเงินสืบไม่มีเงินเสพยานะ ไปปล้นกันดีกว่า ไปปล้นกันเห็นไหมล่ะ
บุญน่ะง่าย
ไปทำบุญจะเอาอะไรอะไรไปทำบุญนะ
ๆก็แค่ น้ำพริก เหนียว
มันก็ไม่มีมันพริกไม่มีมันหมดแล้วเขาขายกินหมดแล้วถ้วยโถชามบ้านเรือนเนี่ยเขาขายหมดแล้ว
ป่าไงครับ
หืม
ในป่าไงครับ
ป่าจะเอาอะไรมาจากไหน
ผลไม้
ผลไม้โอ้ยจะเข้าป่ามันจะเจอผลไม้เลยหรือ
No I don't know.
อ่ามันต้องเข้าสวนมะม่วงสวนมะม่วงก็มีเจ้าของของเขา นะมันไม่บวช
ลักขโมย
มันคิดไม่ได้หรอก
ก็บวชนานๆ
คือเขาขายหมดเลยนะครับหลังจากเมียเมียก็หนีไป ทรัพย์สมบัติทุกอย่างขายกินหมดแล้ว บ้านก็บ้านที่เป็นมรดกของพ่อแม่นะขายกินหมดแล้ว ไม่มีบ้านอยู่ก็ต้องไปอาศัยขอทานชาวบ้านกิน ทีนี้ก็เลย ชวนเพื่อนเพื่อนก็เลยมาชวนว่างั้น ไปปล้นกันดีกว่า ไปปล้นกันก็ไอ้คนนี้มันก็ปล้นไม่เป็นหรอก แต่เขาบอกว่าอ้าวฉันจะปล้นยังไงล่ะฉันปล้นไม่เป็นไม่เคยปล้นไปเถอะหน้าแล้วฉันจะสอนให้ นะพอไปบ้านไปบ้านตระกูลตระกูลหนึ่ง นะเขาก็เลยให้แกเนี่ยเฝ้า เฝ้าทางเข้าของพวกโจรน่ะ นะเฝ้าเป็นใครมานี่เอาค้อนตีหัวเลยนะใครโผล่มาทางนี้นะต้องเว้นพวกเรานะแต่เจ้าของบ้านวิ่งออกมาทางนี้นะคุณตีจะตีหัวเลยนะเขาเขาถือค้อนยืนรออยู่หน้าประตูนะครับนี่พวกเพื่อนๆเขาก็เข้าไปลักขโมย พอลักขโมยเข้าไปข้างใน เจ้าของทรัพย์นี่เขา เขาป้องกันดีอยู่แล้ว นะเขาก็ เขาไม่ยอมให้ปล้นง่ายๆไม่ยอมให้พวกนี้เข้าไปลักง่ายๆเขาก็ไล่พวกนี้กลับมานะเฮ้ดึงขึ้นมาเขาก็มีปืนมีเครื่องไม้เครื่องมือ นะ มีหอกมีดาบเขาก็ไล่พวกชาวบ้านที่เป็นเจ้าของทรัพย์เนี่ยก็ไล่พวกนี้ออกมา แต่ว่าไอ้พวกโจรที่เข้าไปลักข้างในมันไม่ออกทางเดิมซะแล้ว มันไม่ออกทางที่ไอ้เจ้านี้เฝ้าไว้ มันออกทางอื่น นะก็ออกทางอื่นทีนี้ พวกเจ้าของทรัพย์ก็เดินย้อนรอยกลับมาว่า มันเข้าทางไหน ก็เลยเดินเดินย้อนกลับมามันมามาทางเข้าตรงเนี้ยก็เห็นไอ้เนี่ยกำลังยืนยืนเออเหยลอยชายถือค้อนรออยู่เขาก็เลยตะล่อมตะล่อมจับเอาไว้ จับตัวเอาก็เอาไปส่งพระราชาพระราชาก็ทราบว่า ไอ้ไอ้คนนี้เป็นเป็นลูกเศรษฐี ลูกเศรษฐีที่ติดเพื่อนติดอบายมุข ก็ รู้สึกสมเพชเป็นอย่างมาก ก็สั่งให้ไปสั่งให้ไปประหารเลยครับเพราะว่าเป็นคน ถึงแม้ว่าทำผิดครั้งเดียวเนี่ยฮะแต่ว่าพระราชาก็คือโทษหนัก โทษลักเล็กขโมยน้อยเนี่ยเป็นโทษโทษหนัก